Merry Christmas,
everyone. แทงแทง <laughs> มาเฮ็ดงานก่อนพี่น้อง จั่งสิไปหาแกะกล่องของขวัญ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 8 โมงเช้า ออกมาเฮ็ดงานกับคุณสามีสองคน พ่อปู่ข่อยยังบ่ทันได้ตื่นเลย ไปเฮ็ดงานนำกัน ออกมาข้างนอกก็สิสะลึมสะลัวอยู่พี่น้อง ยังบ่ทันได้แจ้งแท้แจ้งว่าเทื่อ ก่อนอื่นก็มาเอาหัวอาหารให้พวกนี้ซะก่อน เฮาเอาหัวอาหารมาใส่ในฮาง ฮางมันก็จะเป็นแบบนี้พี่น้อง หลังจากที่ว่าเฮาเอาใส่ฮางเรียบร้อย เฮาจั่งค่อยสิปล่อยพวกมันออกมากิน นี่ เฮาก็ใส่ฮางแบบนี้เลย พวกนั้นก็ถ้ากินก็โมอะโมอะโมอะโมอยู่ก็พี่น้อง ส่วนหัวอาหารก็จะเป็นแบบนี้ จะเป็นข้าวบาเล่ผสมกับหัวอาหารท่อน หัวอาหารในพวกนี้ก็สิพวกที่เขาจะผสมพวกหญ้าแน่ พวกคอน พวกบีท พวกหยังนะพี่น้อง พวกถั่วหยังนี่พี่น้อง เขาจะผสมเนาะ มันก็จะมีโปรตีน แล้วก็สิมีแร่ธาตุต่างๆ มีสารอาหารหลายอย่างพี่น้อง หลังจากนี้เฮาสิปล่อยงัวเขามากิน หลังจากนี้ก็ปล่อยเพิ่นมาพี่น้อง ว่าแต่ปล่อย โอ้ย เบิ่งเพิ่นมันแล่นอย่างใหญ่เลย เอา Enjoy your food, everyone. Merry Christmas.
Merry Christmas.
See, look at them. Oh, I'm too hungry. แล้วเฮาก็สิมาให้หัวอาหารงัวทีมนี้ มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำกัน แม้ว่าวันคริสต์มาสก็ต้องได้เฮ็ดงาน เอา เพราะว่างัวมันก็หิวพี่น้อง Get out my way. Hello everyone, Merry Christmas. How are you? Enjoy your food. Enjoy, enjoy. ไป We go to feed that. Come on. ไปเกือพวกนี้อีกพี่น้อง พวกนี้ก็ต้องได้เกือเพิ่นคือกัน มาช่วยเวียกช่วยงานกันพี่น้อง สองผัวเมีย เอา เมียเป็นคนเปิดประตู ผัวเป็นคนเอา
Hold that.
Hold that. Okay, hold that. Come on. <laughs> Okay. Okay, enjoy everyone. Bye bye. บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้แจ้งแท้แจ้งว่าสมัครเขาเนี่ย Can you hold on this, please? Thank you.
The Chloe's running now. The Coco.
Yeah. หันออกไปทางนอกพี่น้อง ทางทุ่งหญ้า แกะกำลังกินหญ้าอยู่เลย จะพูน พากันกินหญ้าตรงโต๊ะตรงโต๊ะอยู่พุ้น เอ้า บรรยากาศตอนสีเช้าๆ พี่น้อง 8 โมงเช้า แต่อากาศก็คือบ่มีแดดเลยเนาะ คันคืออยู่บ้านเฮา 8 โมงเช้านี่แจ้งจ่างป่างแล้วจ้า ตื่นเข้ามามื้อนี้ ตื่นเช้ามาพี่น้อง อากาศไคแน่ 7 องศา ถือว่าไคเด้นี่พี่น้อง 7 องศานี่ ถือคือขันแบบว่าบ่หนาวปานใด อากาศก็คือโอเค ลมก็บ่ค่อยแฮงปานใดมื้อนี้พี่น้อง จะได้กะ Christmas แล้วพี่น้อง ใกล้สิเข้า Pimaii SaoLaos แล้ว ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้ทุกคนประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานเนาะ ขอให้ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญ ข่อยยังบ่ทันแล้วเวียกง่ายพี่น้อง ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อ พาทุกคนเบิ่งวิวทิวทัศน์ธรรมชาติ บรรยากาศนำกันตอนช่วงเช้าๆ แบบนี้ อยู่ที่ฟาร์มแกะฟาร์มงัวในอังกฤษ Merry Christmas everyone.